ทำอย่างนี้กันได้ไงเนาะ
เออทำไมอ่ะ
ลองถามเจ๊อยู่จังหวัดอะไรนี่จังหวัดอะไรถามดิ
โอ้ยเจ๊
ถามก็ได้ว่าจังหวัดอะไรเนี่ย
เขารู้ดีนะ
ก็ถามกันสิ
ไม่ถามหรอก
นั่นออกไปนี่มันเพชรบุรี
โอ้ย
ไอ้อาร์มพาแม่งไปเลย
ทำอย่างนี้นะ
ไปนี่มันเพชรบุรี
เจ๊ทำอย่างนี้ได้ไงอะ
ก็นี่มันเพชรบุรีไง
เอา นี่มันเพชรบุรีอ่ะป้าไม่ใช่สิงห์บุรี
โอ้ย หนูก็รู้ความจริงนะตำรวจพูดกับเรามาเยอะเลย
มันไม่มีตำรวจพูดหรอกนี่มันเพชรบุรี มันไม่ใช่สิงห์บุรี
โว้ย
ไปอะไร
จริงนะ
หิวแต่เช้าเลยเหรอหิวแต่เช้าเลยเหรอ เฮ้ยออกไปนี่เพชรบุรี ไปนี่มันเพชรบุรีมันไม่ใช่
เจ๊ทำอย่างนี้ได้ยังไงล่ะเนาะ
อ้าวนี่มันเพชรบุรีป้าไม่ใช่สิงห์บุรีอ่ะ
ก่อนนี้มันเพชรบุรีอะ
โอ้ย
อันนี้ไม่ใช่บ้านเราอ่ะป้าของเรามันอยู่สิงห์บุรี
แล้วหนูจะไปอยู่ตรงไหนอะ
อ้าว
นี่ไงอามให้มานั่งโคนต้นไม้เลยมานี่เลยให้มาอยู่ตรงนี้
ย่าไม่รู้อ่ะสิ
เอานี่เลย
โอ้ยเดี๋ยวก็คนก็มายิงคุณนะ
มานั่งนี่เลยไปอยู่โคนต้นไม้ไง
โดยอัตโนมัติเลยพระสงฆ์บอก
ก็นี่มันไม่ใช่สิงห์บุรีมันคือเพชรบุรีกุรัตนาหอเร
เราขอเลยนั่นแหละถูกต้องแล้ว
ก็ใช่ไงแต่นี่มันเพชรบุรี
เดี๋ยวพระก็จะแต่งตั้งอย่างอื่นนี่
เฮ้ยนี่มันเพชรบุรีไม่ใช่สิงห์บุรีคุณออกไปเถอะ
คุณก็ออกไปเถอะเดี๋ยวตำรวจก็มา
ก่อนนี่มันเพชรบุรีไง
เดี๋ยวมากันเต็มที่
มันใครมาก็เรื่องแต่คุณออกไปเลย
เจ๊จ๋า
ทำไงล่ะมันไม่ใช่บ้านเราอ่ะป้า
ใช่สิ
แล้วทำยังไงดีอ่ะ
เนี่ยชีวิตเป็นจริงพระก็
เฮ้ยนี่มันเพชรบุรีคุณตื่นได้
ตะแรง
อันนี้มันเพชรบุรี
แล้ว
เอาตื่นละ
อ่ะป้ามันไม่ใช่สิงห์บุรีไง
ตื่นนี่เพชรบุรี เอาไง
เออป้าพูดกับเขาเจ้าของบ้านดีๆเลยเดี๋ยวเผื่อเขาจะให้เราอยู่ที่นี่ไง
คุณเอาไงนี่เพชรบุรี
พูดกับเขาดีๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาไง เฮ้ยนี่มันเพชรบุรีคุณจะเอาไง
เอาคุณจะเอายังไงล่ะเดี๋ยวตำรวจมาเต็มเลยเขาบอก
ก็นี่มันเพชรบุรีผมถามว่าคุณจะเอายังไงกับผม
โอ้ยเราไม่เคยไปอยู่ที่ไหนยังไงเลยนะ
ก็นี่มันเพชรบุรีอะ
เฮ้ย
มันเถียงอย่างเดียวแล้วก็มันเพชรบุรีคุณจะเอาไง
โอ้ เดี๋ยวตำรวจก็มาโดยอัตโนมัติ
เฮ้ยนี่มันเพชรบุรี เนี่ยมันเพชรบุรีเฮ้ย เฮ้ยนี่มันเพชรบุรี
พี่อย่าทำอย่างนี้สิ
ก็นี่มันเพชรบุรีคุณก็ต้องออกจากบ้านผมไปดิก็คุณมาปากดีกับเจ้าของบ้านทำไมอะ
ป้าพูดดีๆกับเจ้าของบ้านเลย
เฮ้ย
นี่ผมเป็นเจ้าของบ้านออกไป
เขาให้เราอยู่
อยู่นี่นะพี่นะ
ไม่ได้เมียฉันนอนอยู่
เออ
เมียฉันไม่ชอบคนปากเหม็นไม่ชอบคนด่าเก่ง
เดี๋ยวป้าบอกว่าจะจัดการนะรัตนาใจเย็นๆ
ไม่ เมียไม่ชอบคนด่าเก่งคนพูดมากคนปากเหม็นเมียผมไม่ชอบ เนี่ยก็ให้ผมมาไล่คนออกจากบ้านผมไป
อ้าวทำไงอ่ะป้า
เดี๋ยวพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นินมาหมดแล้ว
มันไม่ต้องหรอกนี่มันเพชรบุรี
ไม่ใช่เลยค่ะ
คุณไปเก่งที่บ้านคุณนี่มันเพชรบุรี
แล้วคุณจะมาอยู่บ้านคนอื่นได้ยังไงล่ะ
ป้างั้น
ก่อนนี่มันเพชรบุรีอ่ะ
เฮ้ยพระพูดกับเราอย่างนี้เลย
มันเพชรบุรีคุณจะมาทำไมอ่ะ
ไอ้แม่เย็ด
ป้า งั้นเราไปเก็บเสื้อผ้าดีกว่าป้าไป
เอาด่าปากเก่งแล้วไปออกไป
โอ้ย
ออกไปนี่มันเพชรบุรีอามพาออกไปเลยวันนี้มันเพชรบุรีออกไปเลยออกไปออกไป
ป้า เราไปเก็บเสื้อผ้าเถอะ เนี่ย ทำไงอ่ะอ้าว
โอ้ยเท้าเจ็บมาก
ออกไปออกไป ออกไปออกไป
เออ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 
เลยอะ
ออกไปออกไป
เอางั้น
เขาไล่พวกเราแล้ว
เขาไล่ออกแล้วไปไป
เออเขาไล่ออกแล้วอ่ะไป
รองเท้าอยู่ที่ไหนอะ
ไปเออไปเราก็กลับบ้านเรางั้นนะไปกลับ
รองเท้าอะ
ไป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 
สิงห์บุรีเลยดีกว่า
รองเท้าอะเจ็บเท้ามากเลย
ไปเร็วๆนะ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 ไป เฮ้ยอย่าเอาเล่นหินเลยเล่นหินเลย
อย่า ป้าปล่อย
โอ้ย
เอาลงเลยเอาลงเลยเล่นหินเลย
ปล่อย
ทำกับเราอย่างนี้ได้
เอาเล่นหินเลยอายังออกไป
แม่เย็
ออกไปปากดีออกไปปากดีออกไป
ด รองเท้าเจ๊นะ
ปากดีออกไปเลยคนปากดีออกไปคน
ไม่ต้องใส่แล้วเจ็บเท้ามากเลย
เอออ่ะ
ปากดีออกจากนี่ที่นี่
มึงนะเดี๋ยวพี่โนดมาบอกจะแอบยิงมึงอะ
ออกไปเลยคนปากดีออกจากที่นี่ไปเลยปากดีนะออกไป
ไปเจ๊ไป
มึงนะมึงนะออกไปนะ
ปากดีออกไป ปากดีออกไป
เจ็บเท้ามากเลย
โอ้ก็ไปนี่ไม่เห็นเจ็บอ่ะ
เออ
นี่ก็ถอดรองเท้าเปล่าอ่ะ
เออ
โอ้ยนี่เจ็บสั่นเลยนะขา
เอาหมดเลยนะไม่ต้องเข้ามา
เออ
เดี๋ยวพระก็จัดการ
ไงวะ
ไปเจ๊เขาไล่พวกเราแล้วอะพวกทำไงดีอะ
เออเออฮะ
ไม่มีบ้านอยู่ไม่ได้
ไงอะป้า เราไม่มีบ้านอยู่แล้วทำยังไงอะป้าจะบอกย่าบอกป้าแล้วให้พูดกับเจ้าของบ้านเขาดๆ
เอาไงีโอ้เจ๊
นี่อะเจ๊
เจ้าของบ้านเขาที่อาศัยเราอยู่
ชีวิตจริงนะพระสงฆ์พูดกับหนูไม่ใช่เจ้าของบ้าน
เอาไง
เฮ้ย
นะ
ดีอะ
ใช่เขาเป็นเจ้าของบ้านเรามาอาศัยเขา
ไม่ใช่เลย แค่นี้เป็นความผูกพันของบุคคลนะพระสงฆ์
ไม่เรามาอาศัยเขานะป้า
เจ๊ พูดว่าไม่มีตังค์ จ้างรถแท็กซี่นะเจ๊
ทำไงอะ ทำไงอะป้า
นี่รองเท้าไปไหนเจ็บเท้า
พูดว่าไม่มี
เออ
มากเลย
ตังค์นะ
เอามายืนตรงนี้ ยืน
อะไรเนี่ย
เจ็บเท้าแม่เจ๊จุกเยอะหนาดานายมาโน่นนะ
ตรงนี้ มายืนนี้
พระสงฆ์ทำพิธีกันไว้
ป้ายืนตรงนี้ไงยืนหรือรอรถแล้วกันนะป้านะเออยืนรอรถนะ
อ่ะโบกรถเร็ว
เออยืนรอรถพอแล้ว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 ไป
ไหนรองเท้าเจ๊ละ
เออไป
โบกรถก่อนโบกรถก่อน
น้อง อาม
โอ้ย
น้องอาม
ฮะ อ่า
รองเท้าเจ๊ไปไหนเนี่ย
ปล่อยดิปล่อย
ฮะ
เธอเข้าไป
เจ๊หนูหารองเท้าไม่เจอเลยเนาะ
โดนทำโทษนะ โดนทำโทษ เราก็คอยมองรถให้มองรถอย่างเดียว ดูที่ว่าอาจารย์หมอจะเอายังไงต่อนะ แอบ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  แอบแอบแอบดูสิว่าเขาจะไปไหน เราแอบดูที่ว่าเขาจะทำยังไงโดนออกจากบ้านนั้นจะทำยังไงนะ จะไปไหนได้ไหมนะคะ เก่งมากเช้าๆนี่เก่งเรื่องปากนี่เก่งจริงๆเก่งมากๆเลยแหละ อาจารย์หมอต้องทำโทษนะไปย่าแอบไม่ให้เขาเห็น แอบแอบ ดูได้ว่าอยู่ตรงหน้าบ้านจะไปไหนได้ไหมนะ เช้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแต่ปากดีเช้า มีคนเดียวนะคะมาอยู่ที่นี่จะมีดังอยู่คนเดียวแหละ จะดูพฤติกรรมเขาที่ว่าเนี่ยพอปล่อยอย่างเงี้ยจะไปไหนเป็นไหมอะไรเป็นไหม นะ ไปย่าคอยดูรถให้อยู่นะรถจะไม่มีเข้าออก เราจะเงียบเสียงทำให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะคะ เงียบเสียงคอยดูเขาว่าเขาจะไปไหนได้ไหมนะ อาจารย์หมูกำลังปัดหลังอยู่ ปัดหลังอยู่ สัญญาณประตูก็ดังเพราะเราอยู่ใกล้สัญญาณประตูไง ประตูก็เลยดัง นะ ถึงบอกว่าปล่อยไปก็ ถ่ายเปล่า นะไปไหนเองไม่ได้ไปไหนเองไม่เป็นถ้าเราดูรถก่อนแป๊บนึง อ่านออกไปจากเครื่องสัญญาณดิ ยืนขวางสัญญาณทำไมอะ ประตูปิดแล้วประตูปิดแล้ว ประตูปิดแล้ว ประตูปิดแล้ว อาจารย์บอกให้ปิดประตู เขาให้ปิดประตูนะเนี่ยประตูรีโมทปิดแล้ว ดูเรียกว่าปิดประตูแล้วเขาจะทำยังไงนะแต่ป้าย่าต้องอยู่ข้างนอกนะคะ คอยแอบดูเพราะดูต้องดูรถให้แกด้วยนะคะ ประตูปิดแล้วเสร็จเลย เสร็จเลยประตูปิดแล้วเข้าไม่ได้แล้ว อาจารย์หมอกดประตูรีโมท เสร็จ เสร็จ เดี๋ยวใช้พระนามใหญ่เลยเอา ใช้พระนามเลยเหรอ สงสัยจะมีต่อ สงสัยจะมีต่อช็อตสองแน่เลยนะ FC จ๋านะช็อตแรกได้เวลาอยู่แล้ว เดี๋ยวดูช็อตสองว่าอาจารย์หมอจะทำยังไงนะคะ จะเรียกเข้าบ้านหรือเปล่านะคะ รอติดตามได้นะคะ
การเรามั่นใจ
น่าจะมีช็อตสองนะช็อตสองเพราะช็อตแรกนี่เวลาใกล้จะลงแล้ว
ทั้งนั้นเลยนะทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่ป้าย่ารอก่อน รอให้อาจารย์หมอมาเดี๋ยวขึ้นช็อตสองให้นะว่า จะเรียกเข้าบ้านหรือเปล่านะคะ
เจ๊รองเท้าหนูล่ะเจ๊จ๋า เดี๋ยวป้าก็จัดการทุกอย่างเรานิ่งเงียบอย่างนี้นะ เพราะเราเป็นคนดีนะไม่ใช่เคยทำอะไรไร้กาจพระรู้เรื่อง
เอา